เลวีนิติบทที่ สิบหก วันลบมลทิน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสหลังจากบุตรทั้งสองของอาโรนสิ้นชีวิตเมื่อเขาเข้ามาใกล้พระยาเวห์และถึงแก่ความตาย พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงบอกอาโรนพี่ชายว่า อย่าเข้าไปในอภิสุทธิสถานตามใจชอบ คือเข้าไปในม่านหน้าพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่บนหลังหีบเพื่อเขาจะไม่ตาย เพราะว่าเราจะปรากฏในเมฆเหนือพระที่นั่งกรุณา แต่อาโรนจะเข้ามาในอภิสุทธิสถานได้โดยวิธีนี้คือ ให้เอาโคหนุ่มตัวหนึ่งไปเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และแกะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ให้เขาสวมเสื้อป่านบริสุทธิ์และสวมกางเกงผ้าป่าน คาดผ้าคาดเอวด้วยผ้าป่านและโพกศีรษะด้วยผ้าป่าน นี่เป็นเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ ให้เขาอาบน้ำแล้วจึงสวม และให้เขานำแพะผู้สองตัว เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปกับแกะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจากชุมนุมชนอิสราเอล อาโรนจะถวายโคเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของตนเอง ทำการลบมลทินตนเองกับครอบครัวของเขา แล้วเขาจะนำแพะสองตัวนั้นไปถวายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบ อาโรนจะจับฉลากแพะสองตัวนั้น ฉลากหนึ่งตกเป็นของพระยาเวห์ อีกฉลากหนึ่งเพื่ออาซาเซล แพะตัวที่ฉลากตกเป็นของพระยาเวห์นั้นอาโรนจะถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปแต่แพะอีกตัวหนึ่ง ซึ่งฉลากตกเพื่ออาซาเซลนั้น จะนำถวายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เป็นสัตว์ที่ยังมีชีวิตเพื่อให้มลทินตกที่มันแล้วปล่อยมันเข้าไปในถิ่นทุรกันดารให้แก่อาซาเซล ให้อาโรนถวายโคเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของเขา และลบมลทินตนเองกับครอบครัวของเขา ให้เขาฆ่าโคเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปของเขาเอง และให้เขาเอากระถางไฟที่มีถ่านลุกอยู่มาจากแท่นบูชาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และนำเครื่องหอมทุบละเอียดสองกำมือเข้าไปภายในม่านแล้วเอาเครื่องหอมนั้นใส่บนไฟเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ให้ควันเครื่องหอมขึ้นคลุมพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่เหนือหีบแห่งสักขีพยานเพื่อเขาจะไม่ตาย ให้เขาเอาเลือดโคเล็กน้อยประพรมหน้าพระที่นั่งกรุณาโดยประพรมเลือดที่พระที่นั่งกรุณาเจ็ดครั้งด้วยนิ้วมือของเขาแล้วให้อาโรนฆ่าแพะที่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปสำหรับประชาชนนำเลือดแพะเข้าไปภายในม่านเอาเลือดแพะไปทำเช่นเดียวกับที่ทำกับเลือดโค คือประพรมบนพระที่นั่งกรุณาและที่ข้างหน้าพระที่นั่งกรุณาโดยวิธีนี้แหละเขาจะลบมลทินของอภิสุทธิสถานเพราะเหตุมลทินของคนอิสราเอลเพราะเหตุการณ์ล่วงละเมิดเพราะบาปทั้งสิ้นของพวกเขาและอาโรนจะทำต่อเต็นท์นัดพบซึ่งอยู่กับเขาท่ามกลางมลทินของพวกเขา ห้ามให้มีคนอยู่ในเต็นท์นัดพบเมื่ออาโรนเข้าไปลบมลทินในอภิสุทธิสถานจนกว่าเขาจะออกมาและลบมลทินสำหรับตัวเขาสำหรับครอบครัวของเขาและสำหรับชุมนุมชนอิสราเอล อาโรนจะออกไปยังแท่นบูชาซึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ทำการลบมลทินแท่นนั้น เขาจะเอาเลือดโคบางส่วนเลือดแพะบางส่วนเจิมเชิงงอนของแท่นบูชาทุกด้าน เอานิ้วจุ่มเลือดประพรมแท่นนั้นเจ็ดครั้งชำระแท่นบูชาให้บริสุทธิ์พ้นมลทินของคนอิสราเอล เมื่ออาโรนทำการลบมลทินของอภิสุทธิสถานเต็นท์นัดพบและแท่นบูชาเสร็จแล้ว เขาจะถวายแพะตัวที่มีชีวิตอยู่ อาโรนจะเอามือทั้งสองวางบนหัวแพะที่มีชีวิตนั้นสารภาพบาปต่างๆของคนอิสราเอลการล่วงละเมิดของพวกเขาทั้งหมด และให้บาปทั้งสิ้นของพวกเขาตกลงบนหัวแพะนั้น จากนั้น จงปล่อยมันเข้าไปในถิ่นทุรกันดารโดยมือของคนที่เลือกไว้ แพะนั้นจะบรรทุกความผิดทั้งหมดไปยังที่เปลี่ยว แล้วเขาก็ปล่อยให้มันเข้าถิ่นทุรกันดารไป ให้อาโรนเข้ามาในเต็นท์นัดพบเปลื้องเสื้อตำแหน่งผ้าป่านชุดที่เขาสวมเมื่อเข้าไปในอภิสุทธิสถานออกเก็บเสียที่นั่นให้เขาชำระตัวในน้ำในที่บริสุทธิ์สวมเสื้อตำแหน่งของตนเดินออกมาถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของตนเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของประชาชนเพื่อลบมลทินของตนเองและของประชาชน ให้เขาเอาไขมันของเครื่องบูชาลบล้างบาปไปเผาบนแท่นบูชาให้ผู้ที่ปล่อยแพะไปให้อาซาเซลนั้นซักเสื้อผ้าของตนและอาบน้ำหลังจากนั้นจึงจะเข้าในค่ายได้โคซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและแพะซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปที่อาโรนเอาเลือดไปลบมลทินอภิสุทธิสถานนั้นจะต้องถูกนำออกไปเสียข้างนอกค่ายหนังเนื้อและมูลจะต้องถูกเผาเสียด้วยไฟ ผู้ที่เผาก็ต้องซักเสื้อผ้าของตนและอาบน้ำหลังจากนั้นเขาจึงจะกลับเข้าค่ายได้ ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรแก่เจ้าทั้งหลายว่าในวันที่สิบเดือนที่เจ็ด พวกเจ้าต้องปฏิเสธความปรารถนาของตนเอง และต้องไม่ทำการงานใดๆทั้งตัวชาวเมืองเองหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้า เพราะว่าในวันนี้จะเป็นวันลบมลทินของพวกเจ้า และชำระพวกเจ้าให้พ้นจากความบาปทั้งสิ้นของพวกเจ้า พวกเจ้าจึงสะอาดเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เป็นวันสะบาโตให้เจ้าทั้งหลายหยุดพักสงบพวกเจ้าต้องปฏิเสธความปรารถนาของพวกเจ้าทั้งนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวร ให้ปุโรหิตผู้ถูกเจิมและรับการสถาปนาเป็นปุโรหิตแทนบิดาของตนทำการลบมลทินให้เขาสวมเสื้อผ้าป่านคือเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ให้เขาลบมลทินแก่อภิสุทธิสถานให้เขาลบมลทินให้แก่เต็นท์นัดพบ และให้แก่แท่นบูชาให้เขาลบมลทินให้แก่ปุโรหิตทั้งหลายและประชาชนทั้งหมดของชุมนุมชนนั้นทั้งนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรแก่เจ้าทั้งหลายให้ทำการลบมลทินเพื่อคนอิสราเอลปีละครั้งเพราะบาปทั้งสิ้นของเขาโมเสสก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านไว้